สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านทำความรู้จักกับสาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ตามเรามาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ นางสาวสุธาทิพย์คงสุข นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าพวกพี่ๆทำอะไรกันบ้าง เชิญชวนน้องๆตามพี่มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ สาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง มีชื่อหลักสูตรว่า ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต อักษรย่อ สปบ มีปรัชญาคือ บัณฑิตมีความรู้ ทักษะเชี่ยวชาญ สืบสานวัฒนธรรม ก่อนอื่นขอแนะนำคณาจารย์ในสาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดงค่ะ มีอาจารย์ประจำหลักสูตรดังนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปาริชาติลาจันนนท์ ประธานหลักสูตร สาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง ผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลบุญเขต ผู้ช่วยศาสตราจารย์จันพิมพ์มีเปี่ยม อาจารย์อังคณาจันแสงสี อาจารย์สมศักดิ์ผู้พลายงาม อาจารย์รัฐนินระวีฉัตรพงศ์ และอาจารย์กิตติยาระวีฉัตรพงศ์ การเรียนวิชาต่างๆ ในสาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง มีวิชาการแต่งหน้า การแต่งกาย การฟ้อนรำ การเต้น ทำเครื่องประดับเป็นต้นค่ะ นอกจากการเรียนแล้ว ในสาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง ยังมีโครงการต่างๆ ให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วม เช่น โครงการให้ความรู้ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ และฝีมือช่าง โครงการสายสัมพันธ์พี่น้องนาฏศิลป์ โครงการเข้าร่วมประกวดลูกทุ่งของมหาวิทยาลัย ออกเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมที่หลากหลายในงานต่างๆ ทั้งในจังหวัดเพชรบูรณ์และต่างจังหวัด ออกเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในต่างประเทศ ออกฝึกประสบการณ์ในสถานที่ประกอบการต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะการประยุกต์ใช้วิชาของนักศึกษา คุณผู้ชมคะ นี่คือผลงานสร้างสรรค์ทางด้านงานวิจัยและประดิษฐ์ของนักศึกษาค่ะ แล้วเราจะสำเร็จการศึกษาไปด้วยกัน เรายินดีต้อนรับสมาชิกที่มีใจรัก ด้านการร้อง เล่น เต้นรำทุกคน มาเรียนกับเรานะ ที่สาขาวิชา นาฏศิลป์และศิลปะการแสดง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมวิดีโอหรือยังคะ จบไปแล้วนะคะ เชิญชวนน้องๆ มาเรียนสาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดงกันเยอะๆนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บ๊ายบาย